หมอพอดแคสต์
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หมอหมอพอดแคสต์ รายการที่จะพาทุกท่านมาฟังชีวิตแบบหมอหมอที่มากกว่าความเป็นหมอ หมอมีแต่เรื่องเครียดจริงไหม มีแต่เรื่องวิชาการหรือเปล่า หรือมีอะไรอยากจะบอกคนอื่นบ้าง มาฟังด้านไม่จริงจังของอาชีพอาชีพหนึ่งกันครับ สวัสดีครับ หมอโด่งชนพิสิทธิ์มณฑลนะครับ แพทย์ประจำบ้านเวชศาสตร์ฉุกเฉินชั้นปีที่3 ตอนนี้เรามาพูดถึงตอนที่2กันดีกว่านะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าใครได้ฟังกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ กว่าจะมาเป็นหมอเนี่ย กว่าจะมา ร่ำเรียนเขียนอ่านสอบเข้า แล้วก็เข้ามาเป็นชั้นพรีคลินิกเนี่ยเป็นยังไงเนาะ นะครับทบทวนเหมือนชั้นปีที่1ชั้นปีที่2ชั้นปีที่3เนี่ยเราได้พูดถึงเกี่ยวกับ วิชาความรู้ทั่วไป หรือว่าเรียนเกี่ยวกับ basic science เนาะเหมือนว่าวิทยาศาสตร์ทั่วไปหรืออัปเกรดขึ้นมาที่แบบทุกคนจะคิดว่าเอ้ยมันมีแต่ชีววิทยาหรือเปล่า ก็อาจจะแบบนั้นก็ได้ เหมือนเราพยายามทำความเข้าใจให้มันลึกขึ้นมากขึ้นนะเนาะแล้วก็เพื่อที่จะนำความรู้ของชั้นพรีคลินิกทั้งหมดอ่ะปี2ปี3มาพัฒนาในชั้นคลินิกต่อไปว่า เฮ้ยเรา recall ความรู้ ทบทวนความรู้จำความรู้ได้หรือเปล่าว่าปี2ปี3เนี่ยเอามาใช้ปรับใช้กับคนไข้ของเราได้ยังไงมันก็เลยเป็นเหมือนเรียกว่าเป็นชั้นคลินิกก็คือเหมือนเป็นแบบ clinical อ่ะ ดูแลคนไข้ ตามอาการหรือว่าตามตัวโรคแล้วก็นำมาปรับใช้การเพื่อดูแลรักษาต่อไป ซึ่งมันค่อนข้างกว้างกว่าที่ทุกคนคิดนะผมบอกให้เลยคือ คนทั่วไปเนี่ยมันก็จะคิดเขาก็จะคิดอาจจะคิดแค่ว่า เพื่อนๆอาจจะคิดแค่ว่าแบบ การรักษาคนไข้เนี่ย คือ การที่ ถามรู้ตัวโรค แล้วก็รักษาเลย แต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างซับซ้อนมากกว่านั้นนะเนาะอ่ะเราค่อยๆเรียนรู้กันไปดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาคือเหมือนเราจะได้รู้อะว่าวิธีการคิดที่แบบเขาคิดอะมันจะคิดระบบกันเป็นยังไงทำให้บางทีเนี่ยมันจูนกันไม่ติดกับบางคนที่เขาไม่ค่อยเข้าใจเรานะวันนี้เราพยายามจะทำความเข้าใจกันนะเนาะอ่ะก็คือปี4เนี่ยขึ้นมามันเหมือนแบบ ชีวิตเปลี่ยนค่อนข้างมากอะนะคือตอนปลายปี3เนี่ยบางที่อะอย่างที่ของผมเนี่ยเขาก็จะเริ่มให้มีการเรียนที่มันจับต้องตัวคนมากขึ้นแหละก่อนหน้านี้ก็จะแบบดูสไลด์ใช่ไหมส่องเอาเลือดมาถูสไลด์แล้วก็ดูเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงใช่ไหม หรือว่าดูแบบไข่พยาธิดูแบบปัสสาวะดูอุจจาระอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือว่าดูอนาโตมีที่เป็นกายวิภาคศาสตร์ดูตัวคนผ่าเส้นเลือดใช่ปะ ปี4เนี่ยปี3ตอนปลายเขาจะเริ่มให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การตรวจร่างกายอะไรเงี้ยมันเขาเรียกว่าเริ่มเรียนการตรวจร่างกายเบื้องต้นเพื่อให้เราแบบจับต้องตัวคนอื่นนะก็จริงๆก็คือจับต้องตัวเพื่อนนั่นแหละนะก็เรียนแบบตามระบบทั่วๆไปที่เราควรจะรู้ครับอย่างเช่นสมมติว่า อย่างเช่นระบบประสาทอย่างนี้ใช่ไหมระบบ หัวใจ ระบบ ปอดใช่ไหม ถ้าพูดเป็นภาษาไทยมันจะค่อนข้าง ไม่ติดขัดนิดนึงอะเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ หมอจะชอบพูดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะว่า text หนังสือฮะส่วนใหญ่อะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะอย่างเช่นระบบหัวใจเราก็จะเรียกว่า cardiovascular system อะ cardiovascular system คือหัวใจและหลอดเลือดใช่ไหมอันนี้ก็คือเวลาเรียนก็อ่ะฝึกฟังดูเขาจะเรียกมันจะมีแพทเทิร์นในการตรวจร่างกายอยู่เช่นแบบ ดูฟังเคาะคลำดูฟังขยับวัดดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันควรจะเป็นตามลำดับมันก็มีเหตุผลของมันอีกมันทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดเลยอ่ะเริ่มจากของหัวใจสมมติว่ามันเป็นแบบ ดูคำ เคาะฟังแต่ก็ไม่ค่อยเคาะกันนะเนาะดูก็แบบอ่ะดูว่า หัวใจเนี่ยเต้นแรงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีแบบกระเพื่อมขึ้นมาเลยหรือเปล่าหรือว่าไอ้ตรงเส้นเลือดหลอดเลือดดำที่คอนะฮะเขาแบบโอ้ยเขาตอนที่หมอทำไมตอนแบบน้ำท่วมปอดหมอชอบให้ มองตะแคงไปด้านซ้ายยกคอขึ้นนิดหน่อยอะไรเงี้ยดูแบบน้ำท่วมปอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างคอมเพล็กซ์ซับซ้อนเนาะแล้วก็มีเหตุผลของมันอยู่ นะคำก็อย่างเช่นแบบเอามือมาทาบตรงอกโหดูว่าแบบ มี ความรุนแรงของ ลิ้นหัวใจรั่วหรือเปล่านะโอ้โหนี่คืออย่าย้อนไปโบราณมากคือทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันอยู่ เราเองเนี่ย ก็ลืมเหตุผลของมันไปแล้วบางอย่างนะอ่ะแล้วเคาะของหัวใจอาจจะไม่มีแต่สมมติว่าถ้าเป็นปอดเนี่ยครับเนี่ยนะเขาก็จะเคาะแบบ นี่นะไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าไปหรือเปล่าแต่ว่าตอนสมัยนั้นก็จะแบบตอนสมัยพรีคลินิกก็คือเคาะไม่เป็นเลยนะมันก็จะเหมือนแบบเอ้ยเคาะฟังเสียง ว่า แตงโมมันทึบหรือเปล่าใช่ไหมหรือว่าอะไรนะที่เขาชอบเคาะกันอะไรประมาณนี้หรือว่าทุเรียน ทุเรียนมันนุ่มหรือยังอะไรเงี้ยมันก็จะมีเสียงต่างๆกันไปว่าแบบเฮ้ยโปร่งหรือเปล่าโปร่งเหมือนเราเคาะอะไรที่มีลมอยู่ในนั้นอันนี้เป็นปกติแต่ถ้ามันเริ่มทึบมากขึ้นเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันมีลมรั่วอยู่ในนั้นหรือเปล่าเอ้ยมีโป่งหรือนั้นมีน้ำอยู่ในนั้นหรือเปล่าหรือว่ามีแบบก้อนอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า มันก็สามารถบอกได้เนาะก็คือ ระบบอื่นๆก็เหมือนกันอาจจะแตกต่างดูคำขยับวัดใช่ไหมดูคำขยับวัดของในชั้น ใน ที่เขาใช้กันก็คือตามระบบของ orthopedics หรือว่ากระดูกและข้อนะครับก็สมมติว่า ดูก็คือดูมีกล้ามเนื้อบวมกล้ามเนื้อผิดรูปไม่เท่ากันหรือเปล่า คลำก็คลำอาการผิดรูปนั่นแหละเจ็บตรงไหนเนี่ยขยับก็คือขยับดูว่าข้อมันแบบได้ครบทุกที่หรือเปล่าวัดใช่ไหมวัดก็จะแบบวัดมุมเลยนะก็คือมุมตอนนี้คนไข้ข้อติดขยับได้30องศามาหลังจากกายภาพแล้วพัฒนาไปได้กี่องศาอะไรเงี้ยครับ ก็ มันค่อนข้างรายละเอียดมากเนาะแล้วก็เราก็เรียนเหมือนสั้นๆ short course มากๆแทรกซึมเข้าไปอาจจะมี สรุปบริบูรณ์แล้วเนี่ยประมาณ1เดือนได้มั้งที่แบบ ไปจับตัวคนไข้กันคือพอเราขึ้นปี4เนี่ยในสาขาวิชาอื่นๆโดยทั่วๆไปนะครับอย่างเช่นวิศวะเพื่อนพี่เพื่อนๆวิศวะน้องๆวิศวะอะไรเงี้ยครับ ก็จะ เหมือนจะจบแล้วอ่ะก็เริ่มจะฝึกงานแล้วใช่ไหมไม่เริ่มอ่ะฝึกงานแล้วใช่ไหมหรือไม่รู้เหมือนกันนะเนาะเพราะว่าแบบ ไม่ได้อยู่วงการพวกแบบเหล่านั้นเลยก็ไม่รู้ว่าเขาฝึกงานตอนนี้หรือปลายๆหรือว่าแค่ส่งวิจัยหรืออะไรเงี้ยแต่คือปี4เนี่ย มันเหมือนกับไปเป็นเด็กน้อยอีกครั้งนึงอ่ะของหมออ่ะหมอรู้สึกไม่โตทันทีเพราะว่า เรียนตลอดเวลาเลย ก็คือปี4เนี่ยกลับไปเป็นเด็กน้อยก็คือเหมือนเปลี่ยนชุดปริ้งใส่เสื้อกาวยาวนะติดกระดุมบ้างไม่ติดกระดุมบ้างแล้วแต่ที่แล้วก็ทุกคนก็จะเรียกคุณแหละเปลี่ยนทุกมันเปลี่ยนมันแบบเฮ้ยเปลี่ยนไปอย่าง หน้ามือเป็นหลังมือจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนตอนนี้หรือเปล่าแต่ว่าปี6ก็จะเปลี่ยนอีกทีนึงแต่เขาบอกว่าปีเลขคู่เนี่ยจะเป็นปีอะไรที่แบบ โห หนักหนาสาหัสอ่ะมันเหมือนเปลี่ยนชีวิตเราไปเลยใช่ไหมคือปี1ปี2ปี3เนี่ยทุกคนก็น่าจะคือคนจะนึกออกเพราะว่ามันเป็นแค่เรียนแบบเรียนเช้าเลิกเที่ยงหรือบางเรียนบางวันเรียนเช้าเลิกเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็สอบเป็นพักๆไปแต่ชั้นคลินิกเนี่ย จะทำให้วิถีชีวิตของ หมอหรือนักศึกษาแพทย์และหลังจากนั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะว่า ทำเวลาของแต่ละวอร์ดนะคำว่าวอร์ดนะต่อไปนี้มันจะเหมือนมีแบบซับไตเติลตลอดเวลาเพราะว่าอันไหนที่มันรู้สึกว่าเป็นคำศัพท์เฉพาะทางเนี่ยจะพยายามอธิบายแล้วกันนะครับก็อย่างเช่น วอร์ดก็คืออันไหนที่มันเป็นวอร์ดหรือชั้นคลินิกเนี่ยจะมีการ โห อธิบายเยอะมากเลยนะก็คือจะมีการ round ward ward ก็คือหอผู้ป่วยคนไข้ทุกคนก็จะได้ยินหมอเรียกว่าวอร์ดไม่ใช่กอวอร์ดก็คือจะเป็น หอผู้ป่วยนั่นแหละสมมุติว่าเราก็จะเรียกวอร์ดต่างๆเนาะอันนี้เป็นคำโดยรวมสมมติว่าเช่นสูสันเมดเด็กเขาเรียกว่าวอร์ด major หมายถึงว่าเป็น หอผู้ป่วยหลักที่ เราจะต้องได้เรียนรู้แล้วก็ไปวนนะแล้วก็ใช้เวลาปริมาณมากกับมันเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการเหล่านี้นะครับก็คือสูสันเมดเด็ก งงอ่ะสูก็คือสูตินารีเวชวิทยานะครับเกี่ยวกับ ผู้หญิงเท่านั้นอาจจะมีผู้ชายมาปนบ้าง ในบางเรื่องนะครับแต่ว่าหลักๆก็คือผู้หญิงการตั้งครรภ์การดูแลเรื่องแบบมดลูกช่องคลอดประจำเดือนต่างๆอันนี้คือสูตินารีเวชเราก็จะเรียน ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นจำไม่ได้น่าจะ 1-2 เดือนนะครับต่อไปก็คือศัลยกรรมศัลยกรรมนี่เป็น major หลักมากๆครับทุกคนแต่ว่าสมัยเด็กๆเลยนะ ตลกมากก็คือไม่ตลกหรอกแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะเราพูดว่าเอ้ยตอนนี้กำลังเรียนศัลยกรรมอยู่ ทุกคนก็จะบอก มาเสริมสวยให้พี่หน่อยไม่ใช่นะศัลยกรรมมันค่อนข้าง complicate เหมือนกันหมายถึงว่ามันค่อนข้างมีส่วนประกอบของมันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นศัลยกรรมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น หลายๆหลายๆสาขาอย่างเช่นนะ ถ้าคนมาโรงพยาบาลบ่อยๆอาจจะเข้าใจแต่ว่าถ้าคนไม่มาโรงพยาบาล หรือว่ามาหาหมอที่เป็นเฉพาะด้านของตัวเองอาจจะไม่รู้หนึ่งมันจะเรียกว่า general นะครับก็คือหมายถึงว่า สมัยก่อนอ่ะ มันจะเหมือนเรียนอันนี้จบเราค่อยไปเรียนอันอื่นต่อใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็น general อ่ะ มันจะกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในช่องท้องเท่านั้นเลยนะ ถ้าจำไม่ผิดช่วงช่องท้องหมดเลยนะก็คือ general เนี่ยเขาก็จะแบ่งเอ็นอีกเป็น hepatobiliary ก็คือหมายว่าระบบตับและ ถุงน้ำดีใช่ไหมอันนี้คือ general เหมือนกันแต่ว่าเป็นสับลงมาอีกทีนึงหรือ general ของโรงพยาบาลผมเนี่ยก็อาจจะไปต่อเป็นอ๋อไม่มันจะไม่ใช่ในช่องท้องหรอกเป็นแบบ เต้านมศัลยกรรมเต้านมอาจจะเป็นทางไม่ทางเสริมสวยเท่าไหร่เพราะว่าเสริมสวยเนี่ย เขาก็จะมีศัลยกรรมพลาสติกอีกทีหนึ่ง ถ้าเรียกอีกบางอย่างก็จะเรียกแบบศัลยกรรมพลาสติก maxillofacial อะไรเงี้ยครับเขาก็จะดูโครงสร้างดูหน้าดูอะไรด้วยศัลยกรรมพลาสติกเนี่ยจะเป็นดูความงามซะส่วนใหญ่ และดูอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นคนไข้ไฟไหม้อะไรเงี้ย เนาะมันก็จะแบบซับซ้อนอ่ะก็จะมีอย่างอื่นอีกทางเดินปัสสาวะเป็นต้นอะไรเงี้ยครับหรือระบบประสาทเป็นต้นอันคือแยกกันไปเลยนะมันก็จะค่อนข้างเยอะมันเยอะไม่ค่อนข้างเยอะเยอะมากเราอยู่กันประมาณ10สัปดาห์ได้มั้ยครับแต่ว่า1สัปดาห์เนี่ยได้อยู่แค่1หน่วย ก็คือจะรู้แบบ เนี่ยถามนึงว่าคือหมอเนี่ยเวลาเรียนก็เยอะแล้วนะแต่ว่าถามว่าโหยูจะไปรู้จัก detail ของทุกอย่างได้ยังไงไม่ยูจบไปเป็นแพทย์เฉพาะทางแพทย์ทั่วไปเนี่ย ก็เหนื่อยมากแล้วมันเนื้อหามันเยอะเยอะมากเป็นทะเลเป็นมหาสมุทรอะสูสันถ้า med เนี่ยถ้าพูดกันคืออายุรกรรมเนาะแต่ว่าถ้าคุยภาษาหมอเนี่ยเขาจะไม่พูดคำว่าอายุรกรรมเลยแต่พูด med นะครับก็คืออย่างเช่นอายุรกรรมเนี่ย ก็จะเยอะมากอีกเหมือนกันอันนี้คือแทบจะทุกระบบของร่างกายเลย เช่นระบบประสาทระบบหัวใจและหลอดเลือดฮะ ระบบช่องท้องระบบไตอะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะมากจริงๆซึ่ง เราก็มีเวลาเรียนแค่2 เดือนครึ่งเหมือนกันประมาณ2 เดือนครึ่งต่อปี ก็เหนื่อยเหมือนกันก็เยอะมากเพราะว่าเนี่ยการลาคนไข้เนี่ยดูคนไข้ตอนเช้าเด็กๆก็ไปเรียนดูผู้ป่วยนอกใช่ไหมผู้ป่วยนอกก็ดูตอนกลางวันอีกตอนเย็นก็กลับมาดูอีกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางคนก็ถือถ้าสมมติเป็นปี4เนี่ยก็จะอยู่เวรไปยันถึงประมาณแบบ 5 ทุ่มเที่ยงคืนหรือแล้วแต่ที่เลยนะทีนี้ซึ่งมันก็ค่อนข้างแบบ ปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันใครไม่ไหวก็ ค่อนข้างแบบ ยากเลยแต่สมมติว่าถ้าใครไปได้ไปต่อได้เนี่ยก็ จะจบไปยันปี6ได้อย่าง ทีนี้นะครับจบ med ไปแล้วก็คือสู่สาร med เด็กเด็กเนี่ยจะมีความคือถ้าคนทั่วๆไปก็อาจจะเข้าใจคล้ายๆกันก่อนไปเป็น basic เบื้องต้นก่อนก็ได้นะคือเด็กเนี่ย sub board เขาเรียกว่าอะไรบอร์ดเขาเรียกว่าการเรียนต่อเฉพาะทางเป็นแพทย์ประจำบ้านแบบผมเนี่ยแพทย์ประจำบ้านไม่เข้าใจทำไมถึงเรียกว่าแพทย์ประจำบ้านเหมือนกันนะเหลือจะแปลงมาจากคำว่า resident ซึ่งแบบ เป็นเหมือนแบบ ที่อยู่ที่พักอาศัยก็เลยเป็นแพทย์ประจำบ้านบ้านไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะอ่ะก็คือเขาเรียกว่า resident นะก็คือมันจะเป็นสาขาวิชาที่ย่อยๆลงไปคล้ายๆคลึงการเหมือนกันก็คือเน้นการอายุรกรรมเนี่ยคือเป็นเน้นการดูแลคนไข้รักษาคนไข้ด้วย ยาหรืออาจจะมีหัตถการบางอย่างเขาเรียกว่า intervention เนาะมันหมายว่ามีหัตถการบางอย่างที่ ซับซ้อน เฉพาะทางน้อยกว่าแต่ว่าไม่ผ่า หลักๆคือไม่ได้ตัดออกอ่ะไม่ได้ตัดเปลี่ยนแปลงต่ออะไรเงี้ย ไม่อะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นทางอายุรกรรมซะส่วนใหญ่กับ เด็กเด็กซึ่งแล้วแต่ที่เลยบางที่ก็คือตัด15ปี มา18ปีอะไรเงี้ยครับแล้วแต่หรือบางคนถ้าดูแลกับหมอเด็กอยู่ต่อเขาก็จะดูต่อเพราะบางคนเนี่ยเป็นโรคที่แบบเฉพาะทางเด็ก ที่อยู่มาตลอดตั้งแต่เกิดเลยครับก็จะดูแลกันต่อไปเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้สูศัลย์เด็กนี่เป็น major ward เนาะเราก็จะคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับสาขาวิชาอื่น เนาะก็อย่างเช่นเขาเรียกว่า minor ward minor ward ก็จะอย่างเช่นเนี่ยของผมก็คือเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคนก็นึกภาพไม่ค่อยออกว่าทำอะไรหรือว่าแบบ คนจะชอบถามว่าโหนี่ก็ต้องตื่นเต้นมากเลยสิมีคนยิงกันอ๋อไม่ครับผมตรวจบัตรตอนตี 2ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แบบนั้นคือเราอ่ะก็ดูแลคนไข้ในหลายๆระบบด้วยบางคนแบบติดเชื้อมีภาวะซึมลงหัวใจหยุดเต้นหรือแบบเจ็บหน้าอกเส้นหัวใจขาดเลือดคือมันตื่นเต้นแหละคือมันทำให้เป็นสาเหตุที่ผมขึ้นเลือกมาเรียนนะเนาะอ่ะต่อไป ก็คือ สมมติเนี่ยต่อไปก็คือสมมติว่า ER ใช่ไหมก็จะวนของก็จะเป็นวน ER คือเวชศาสตร์ฉุกเฉินวนขึ้นลงกับ ENT หูคอจมูก หรือว่ามี Eye เฉพาะตาโดยเฉพาะนะเขาก็เป็นหมอตาโดยเฉพาะใช่ไหมหมอฟันนี่ไม่รวมเลยนะคนละแทร็กกันเลยนะ ก็คือแบบ ENT ก็ดูหูคอจมูกดูแบบเรื่องไซนัสดูคอดูบางทีดูไทรอยด์หรือว่าเจาะคอการใส่ท่อช่วยหายใจเฉพาะทางเป็นต้นหมอดมยาครับวิสัญญีแพทย์นะครับเป็นแบบ anes นะผม ทางแบบหมอเขาจะเรียก anes กัน มีอะไรอีกนะที่ลืมนึกถึงอาจจะมีนิติเวชนะครับอย่างเป็นแบบหมอชันสูตรศพอันนี้คือ จริงๆแล้วก็คือแบบต้องมีความรู้ละเอียดเหมือนกันแทบทุกสาขาวิชาเลยเพราะว่าจะต้องแบบ ไปผ่าแล้วก็รู้ให้ได้ว่าเอ้ยคนนี้เป็นอะไรสาเหตุของการเสียชีวิตที่อธิบายได้เนี่ยเป็นอะไรเนาะเป็นเพื่อนกับคนนั้นอย่างอีกอันนึงก็พวกแล้วก็อีกคุณหมอเอ็กซเรย์ใช่ไหมคุณหมอเอ็กซเรย์ที่เอาไว้ดูแบบรูปภาพต่างๆวินิจฉัยตามอาการที่บอกมาแล้วบอกว่ารูปนี้หักไม่หักมีแผลมีเลือดออกมีจุดอะไรมีมะเร็งมีอะไรไหมอย่างเงี้ยครับโหแล้วก็มีหมอพยาธิวิทยาอีกที่เอาไว้แบบส่องดูนู่นนี่นั่นสำคัญกับตัวโรคเป็นโรคนู้นโรคนี้หรือเปล่าคือผมค่อนข้างแบบห่างไกลจากคุณหมอทางนั้นมาครับบางทีก็จะมีแบบคุณหมอเกี่ยวกับ การให้เลือดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งโหก็คอมเพล็กซ์ไปอีก อ่ะทีนี้ มันค่อนข้างละเอียดอะเนาะอันนี้คือรู้จักคร่าวๆเลยแต่ว่ามารู้ว่าเราเรียนอะไรกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในตอนถัดไปแล้วกันเนาะตอนนี้คือมันค่อนข้างยาวแล้วมันก็ค่อนข้างเยอะก็เลย ตัดแบ่งเป็นตอนๆดีกว่าตอนนี้เรารู้จักกันแล้วว่าเราเรียกหมอแต่สาขาวิชาไงบ้างแล้วก็การขึ้นปี4นะมันค่อนข้างหนักหนาสาหัสเนาะใครสู้ไม่ไหวหมอเขามีจบแค่4ปีด้วยนะครับก็บางคนก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนจะได้วิทยาศาสตร์บัณฑิตก็จะจบไปเป็นเหมือนแบบ นักสาธารณสุขอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไว้วันหลังถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวจะ มาพูดเรื่องนี้กันด้วยเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดพวกนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เราพูดเกี่ยวกับ การเป็นหมอนะครับเอาคนอื่นมาสัมภาษณ์บ้างหรือว่าอะไรเงี้ยหลักๆก็คือเนี่ยจะได้รู้จักเข้าใจคำศัพท์มากขึ้นหรือว่าใครที่อยากเป็นหมอจะได้รู้เนาะว่าเฮ้ยมันใช่ทางเราจริงหรือเปล่าหรือว่าใครที่ไม่ใช่หมอก็ตามก็มาฟังเรื่องเมาท์มอยเกี่ยวกับคนในวงการนั่นแหละจะได้รู้ว่าเอ้ยทำไมเราคิดแบบนี้มันถึงเป็นแบบนี้แล้วก็ บางทีก็จะได้ความรู้กลับไปด้วยเป็นความพื้นฐานทั่วไปอ่ะขอบคุณเพื่อนคนนะครับที่ฟังมาจนถึงจุดนี้ยังไงก็ไว้ติดตามกับ moremhor Podcast ในตอนหน้าขอบคุณครับ
หมอพอดแคสต์